มันมาแต่เหตุ เมื่อมันมีเหตุปัจจัยมันก็ต้องเป็นอย่างนั้นต้องมีอย่างนี้ ไม่ใช่ว่า มันไม่มีเหตุมันไม่ใช่ มัน ทุกอย่างมันมาแต่เหตุ นั้นใครสร้างเหตุ ถูกหลักพุทธธรรม ก็มีคุณมีประโยชน์ ใครสร้างเหตุ นอกเหนือจากหลักพุทธธรรมมันก็ให้โทษ ให้โทษ ท่านต่อกายต่อจิตต่ออารมณ์ต่อนิสัยต่อ ทุกๆอย่างแหละ นั้นถ้าเรารัก ตนเอง ก็จง มองในแนวนี้บ้างแนวนี้ก็คือแนวที่ว่า เราอย่าตกเป็นทาสของมันมากนัก เราใช้สิ่งนั้นสิ่งนี้ ก็อย่า <coughs> หลงมันมากนัก ได้สิ่งนั้นมีสิ่งนี้ก็อย่าหลงมากนัก ให้รู้จัก พอประมาณ ให้รู้จัก เพียงพอ มันก็ดีเอาสรุปนะโยมนะ สรุปว่าอาตมา เห็นว่า สิ่งทั้งหลายมันเป็นดอกไม้ฉันกลัวดอกไม้จนคล้ายบ้ามันน่ากลัวทุกท่าน่าหวาดเสียว อาสาทะหรือเสน่ห์มันนั่นเทียวที่กอดเกี่ยวใจคนจนหลงมัน เปลืองทั้งเงินทั้งแรงทั้งเวลาเหมือนเป็นบ้าว่าไม่บ้าดูหน้าขัน ยิ่งแก่กล้าเป็นอุตสาหกรรมกันดอกไม้หันหัวเราะร่าบ้าของคน จะประดับประดาหรือว่ามาดอมดมล้วนโง่งมเกินฉลาดไม่อาจฝน ให้โง่หายกลายเป็นปัญญาชนจิตวิกลสวยในโลกโสโครกเอ่ย คือใครว่าอะไรที่สวยๆมากเนี่ย จิตวิกลจริต วิกลจริต ไปหลงอยากได้อะไรติดอะไรพอใจอะไร ในคำสอนในบทนี้ ถือว่าวิกลจริต พระอริยเจ้าไม่เป็นอย่างนั้น นั้นโยมทั้งหลาย ก็ต้องเห็นใจอาตมาด้วยนะ ว่าทำไมอาตมาถึงทำอย่างนี้ ก็เพราะอาตมาเห็นภัย อาตมาเห็นภัย เห็นอย่างยิ่ง มันเป็นสมุทัย สมุทัยคือเหตุแห่งทุกข์เหตุแห่ง เรื่องเหตุแห่งหัวเชื้อ เหตุแห่งเชื้อโรค เหตุแห่งความร้อน ก็เรียก แล้วใครจะไม่กลัวถ้าเห็นอย่างนี้ ก็ต้องกลัว นั้นอายุเราก็ป่านนี้แล้ว <coughs> ก็ เรา จะมีสิ่งไหนส่วนใดที่จะปรับปรุง จิตของเราอารมณ์ของเรานิสัยของเราให้มันอยู่กับโลกได้ ก็ทำไป เกี่ยวข้องไปให้มัน พอเป็นไปได้ ถ้าจะให้มัน <coughs> สูงสุด เหมือนพระพุทธเจ้าเนี่ยมันก็จะยากลำบาก เอาละ โมทนา ในโอกาสนี้ ที่อุตส่าห์มาเยี่ยมเยียนและนำสิ่งของใช้อาศัยมากมายหลายอย่าง มาถวายแด่พระสองรูปที่นี่ ใน โอกาสวันที่1 กันยายน จงเป็นกุศลพลวะปัจจัย ให้เจริญสติเจริญปัญญานำพาชีวิตจิตใจสู่ คุณธรรมชั้นสูง ทุกๆคนด้วยเถิด
สา
ที่มานี้เนี่ย ใช้บริการ ครึ่งหรือเปล่า
ไม่ค่ะ
ไม่เจ้าค่ะ
บริการอะไรของรัฐบาลเนี่ย
ไม่มีแล้วเจ้าค่ะ
ฮะ
ไม่ออก
ไม่มี
เด้อ
จิ๋มเอารถมาจิ๋มเอารถมาเองค่ะ
ไม่มีครึ่งเต็มเต็มเจ้าค่ะ
มายังนึกแปลกใจ
ใจมาตั้งใจมาจ้ะ
ตั้งแต่วันที่1 กันยา
เรียกวันนี้นะ